ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนลือมันญี่ปุ่นจะมาช่วยลดพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังบ้านแห้วซำสูงขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้
มันสำปะหลังไทย
สวัสดีครับ
ชาวขอนแก่นเป็นคนใจดี หากน้องพี่บ่มีจืดจาง
ต่อไปเป็นมันญี่ปุ่น
เฮ้ย
พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีของไทยเคยพูดในสภาผู้แทนราษฎรว่ามันสำปะหลังเป็นพืชโสเพณีที่จะไม่มีวันหมดไปจากประเทศไทยเพราะขึ้นง่ายทนร้อนทนแล้งซึ่งเกษตรกรไทยชอบมากแต่เนื่องจากมันสำปะหลังไม่ได้ให้มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจแก่ครัวเรือนต่อไร่มากนักดังนั้นวันนี้คณะทำงานของรมช.เกษตรประภัตรโพธสุธนจึงได้นำพืชที่ราคาสูงกว่ามาแนะนำให้ชาวบ้านปลูกคือมันญี่ปุ่น
อำเภอซำสูงเราเนี่ยปลูกข้าวอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าไร่ ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าไร่ ผลผลิตของเราในแต่ละปีต้องมาลุ้นว่าตลาดกลางจะรับซื้อเราได้กิโลหนึ่งเท่าไหร่ บางปีนี่โชคดีราคา สอง บาท อย่างปีนี้สองบาทเจ็ดสิบ เกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยอยู่ได้ ถ้าปีไหนที่บาทกว่าเงี้ยเราอยู่ไม่ได้
แต่การจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการปลูกของเกษตรกรไทยจากการดูแลแบบธรรมชาติเลี้ยงมาเป็นประคบประหงมดูจะเป็นเรื่องยากแต่หากทำได้ก็จะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ต่อไร่สูงขึ้นเพราะมันญี่ปุ่นโลละสามสิบบาทแต่มันสำปะหลังโลละไม่ถึงสองบาทแถมราคาไม่เสถียร
ณวันนี้เนี่ยอำเภอซำสูงเราจึงมีความยินดีว่าเราจะทดลองปลูกมันญี่ปุ่น กิโลละสามสิบบาท ไร่หนึ่งเนี่ยได้ผลผลิตอยู่ประมาณสักสามตันนะฮะ ซึ่งไร่หนึ่งเนี่ยเกือบแสนนะฮะ ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยเราจะลดพื้นที่การปลูกมันสำปะหลังลง แล้วก็เพิ่มอาชีพสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรครับ
แม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มในพื้นที่เดิมแม่นบ่
แม่นแล้ว
สรุปได้จังซี่จังซี่ว่าถ้าแปลงสาธิตมันสำปะหลังแห่งนี้ทำสำเร็จชาวบ้านสนใจเศรษฐกิจในชุมชนของคนบ้านแห้วก็จะดีขึ้นครับ
ต่อไปมันญี่ปุ่นจะว่าวอีสานได้แม่นบ่
แม่นแล้ว
เกษตรพ่อเกษตรแม่ไม่แย่สักนิด เกษตรคือชีวิตคือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่มาก็ด้วยเกษตรไง และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้โอ้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่อยากเห็นเกษตรกรไทยอยู่แบบน้ำเต็มแก้วจึงเชิญให้รีบรับปรับตัวไปตามการสนับสนุนเพื่อตัวเองครอบครัวและประเทศชาติบ้านแห้วซำสูงขอนแก่นเด้อ <laughs> สิบอกให้
ชีวิต คือวิถีที่เราอาศัย ชาติเราอยู่ ก็ด้วยเก ษตรไทย และจะยืนหยัดต่อไปด้วยเกษตรไทยเกษตรโลกเกษตรเรา โอ้โอ้